สำบายดีพี่น้องมากินข้าวกินข้าว
อืมเสียกับบ่นุ่งมาที่นี่พี่น้องเลย
หยุดกับมาตาหน้า
มันแต่หน้าครับเฮียออก
อาบน้ำ
ปั่นกันแท้คู่ของเดียดน
แห้งมือขึ้นจ้ะมือเช้านี้
ครับ
มือเช้าต้องให้แห้ง
โอ้ย แต่ดินอันนี้ก็บ่อัน
โห
หมอจะมาหน้าพญาศักดิ์ประตนเด้
ลึบอยู่แล้วเด้
มันสิมาแต่ใส่
เดี๋ยวเหรอ
มันสิด้นแต่หมู่บ้านนี่บ่บ่ได้ไปเบิ่ง
มา
บ่แม่ก็ไปเลาะจนน้ำแรงกับคำ
ดนฟังทั้งบน
ก็ไปอีก
ฟังฟังทอทั้งผุนโกนจะวงเหรอ ไปเหยียบปัวปัวลง
แม่ก็ไปว่านมันก็
มาไปน้องกิน
ลงพอดีว่าน
นี่
คู่เว้าเรื่องคู่ขาด <laughs> พี่น้อง
ต้องคู่ขาดก็สิไปอัดหมองหนึงไปได้ไปอัดหมองหนึงบ่ได้แบบบักจกไปสำเนี้ย
เออ
เลาะหน้าตรงแบกบักจุตัว
แบกไปนำล่ะเฒ่า
บอกไปว่านเงียป่าแล้วยางไปเบิ่งมือ
ก็ยังว่าล่ะก็ว่านเหงื่อเราครับ นั่นเราก็แบกไปนำนั่นล่ะ
อืม
ทั้งไหลกาทั้งไหลเหลว
เลาะหน้าเขาแบบเบกบักจุพร้อม
กากับพ่อกาเหลวกับพ่อเหลว
อืมกินพี่น้องมื้อนี้เมนูปลา
เมนูปลาสมปลาผู้บ่าวฮอดดีมีไรกับยายบูดเอาให้อืม
ขอบคุณยายไลเพิ่นสั่งปลาส้มมาก็เลยให้พ่อยุทธมากินส้มอีหลี
บ่
ปลาส้มเพิ่นก็ได้
บักกันบักพริก
เผ็ดเด้อเผ็ดแต่บ่แต่ว่าปลาส้มก็ส้มอีหลีซั้นเนาะ
ออกดัง อืม แต่มันคือเข้ากันดีแท้เนาะ
มันตัดกัน
เข้ากันแซ่บแต่ว่ามันต้องเผ็ด
คันบ่มีบักพริกก็บ่แซ่บ
ว่า
ส้มส้มหยังก็ช่าง
ลองซิมนวลบ่ทอดเป็นเด้
เอากล้วยเอามาว่านสุกแล้วนะ
อืมอืมมา
แต่ก่อน
ก่อน
เมื่อก่อน
ว่าแม่นเอามามื้อวาน
เมื่อวานมาลงลงรถอยู่ อันนี้ก็ส้มป่า
ส้มบ่ล่ะซิมไปส้มแรงบ่
เขากินเลยยายกินปะ
อืมมันบ่เออ
ส้มปลา
มันไปกิน
เอาแก้วไว้ในหั้นเด้อล่ะในจานหนึ่งปลา
เดี๋ยว
อืม
ฮ้อนปั้นคู่พี่น้องเอ๋ย
วันนี้เมนูปลา
ก็สิได้ปั้นไปจนว่าผู้เราหอดเจียวผู้เราลงเขาหนากู้ก็พ่อวานปุ๋ยหมากแล้ว
ซื้อมาไว้ไปบ้าน
ในยันเสียวันไหว
ถุงแต่ว่าอันนั่นสวยแล้วเด้เขาหยอดซองงาน
พร้อมกันนี่ล่ะ
เออเมื่อวานพร้อมกันนี่ละ
อืม
ไปซื้อรถซื้อมา
ไงบ่
ไว้
จริงเอาไปของยมไปหนึ่งเลย
มันก็ไป บ้านนาคู่ว่ะ
ว่านหมดเลยล่ะซื้อมารอบนี่คือว่านหมดโลดว่านแล้วก็แล้ว
อืม นั่นแล้วจังไป
บ่ว่าก็สิบ่ได้อยู่แล้วเด้สิออกลำละบาดนี่
ล่ำ ละ ไปซื้อ
จักสิโง่เข้าบ้านมื้อใดบ่งาน
มาบ้าน เลย
มีฮอดมื้อใดบ่
สิ้นเดือนอย่างอื่นบ่ไหลตัวใจบุญกฐินเตีย
ออกพรรษา
อืม ปิ้งปลา
ซื้อมาแล้วบ้านเลย
เรือไปลำ ไปลำไปแถวซื้ออยู่แถวสุวรรณภูมิติ
เทิงข้าว
จักตัวก็
ห้าหกตัวนี่ล่ะ
ห้าตัวห้าตัวเศร้า
อืมฮอดบ่กินนำพญาหยุดข้าวเทิงข้าวเทิงแห้งคอลอยอยู่
อืมมันคือข้าวเหรออันนี้มันคือบ่ข้าวลูกข่อยบ่ทันออกมาจากตัวติ
อืมฟิวนอนดุกดิกก็บ่ออกมา
ออกจากห้องเย่มาจะได้จังไปเปิดประตูเข้าไปนอนนำพ่อกับแม่นั่นมื้อเช้านี่แหมเขารำคาญเขาเลยพวกเขาเลยปล่อยออกมา
มันก็สิขวดนั่นล่ะก็จั่งปล่อย
ขวดแล้วก็บอกมาผิดซั่นน่ะ
จั่งแหล้ว
ไปเปิดประตูเข้าไปพุ่น
ย่างมาก็สิเล่อหน้าเล่อหลังบ่เห็นไผก็สิเข้าไป ส่ำคนเนาะถ้าบ่แม่นหมาพี่น้อง
เปิดตัวเอง เปิดประตูห้องเอาเอง
เป็นไดนอนดีบ่คุณยาย นอนห้องหลานชาย
ดีอยู่
เออ นั่นล่ะนอนอยู่นี่ล่ะประจำเลยแล้วก็
บอกกันนั่นสิอั่นเปิดห้อง
ล็อก
สบาย
ในเป่าทำความสะอาดแล้วเปิดห้องในเป่า
มา
ใส่แอร์ให้แล้วย้ำร้อน
บ่อน
อันนี้ก็ได้ดอกเขาบ่มาดอก
เอ
เขาบ่มาดอกบักหำอืม
อนอนนี่ก็บ่ถูกเนาะ แม่น
บ่ห้องนั้น
มีแต่แพ้เพิ่น
ห้องนั้นสิเก็บเสื้อผ้าอีบอกบักเป่านี่อยู่มันบ่ได้มาก็สิบอกมันเอากุญแจไว้ให้สิเอาเสื้อผ้าเข้าไปไว้ในหั้น
เขาไปรับราชการแล้วว่าติ
อืมมันบ่ได้มาดอกซุนี้ก็บ่ได้มาแล้ว หามันได้มาสิบอกว่าเอากุญแจไว้ให้อาแหน่เด้อท้าวอาสิเสื้อผ้า
ผู้ใหญ่
ไม่หลงเอาเสื้อผ้าซักแล้วเอาเข้ามาไว้ในหั้นบักอ้ายเจ้าก็บ่ค่อยได้มาดอก
เอา
เขาบ่ค่อยได้มาอยู่ดอกมีแต่มายามดอกเขาจั่งได้มา
เอาให้เราไปอะไรบ่กิน
มากิน
บ่กินปลาน่ะมันบ่ตลาดเด้อ
ตามมันเถาะ
ไปยังบ่นี่ไป
กุญแจนำชมพู่เจ้านั่นเจ้าก็ล็อกไว้
บ่มีลูกบ่มี
อือๆ
ไม่รู้
น้ำแข็งน้ำแข็งบ่มี
ว่าแม่
ต้องเว้ากับยาย
งอกกลับมา
นอนห้องจั่งสำบาย นอนนอกก็หลงเหลง
ของไง
สิซื้ออันนั้นมาให้ดอก อันคั้น
ไป
เข้าห้องน้ำยามยามมื้อเช้าก็จั่งเอาไปเอ้อ
ขั้นลูกปดเนี่ย
เฮ้ยว่าบ่ไปเปิดไฟกกลำไย
โอ้โห
เมื่อคืน
ว่าสิซื้อแนวมาให้เหี่ยวดอก
บ่บ่
บ่แม่นยามมื้อเช้าเจ้าก็จั่งเอาไปเทก็ได้
บ่บ่
อือสำบายเดะล่ะเนาะพี่น้อง
บ่ย้านบุกออกไป
ผู้เฒ่า
คือกันดีๆแต่ว่าบ่กล้ากิน
อืม เผ็ดแรง
เป็นแฮงมันกำลังดก ไก่ก็เป็นผู้ใดไปกองกันอยู่อั่นภูมิบักทั่วพุ่น
คือไปเบิ่น
จากไปหมดเลย
เอ้า
มันมา
ไปอยู่ใต้ภูมิบักทั่วพุ่น
หึมันมา
อืมมันลงหาลงกินลงไปพุ่นออกมามันพากันกินลงไป เตรียมอยู่ในป่าบักทั่ว
หรือบ่เคยไปว่าไม่ลูกอ่อนเอาเขาไว้แล้วก็คืออัดเลย
บ่ได้เข้าเลยมัน
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้
บ่
พาลูกกินอยู่หั่นล่ะเพิ่น
ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
อยู่หน้าคอกน่ะ